ทุกทุกกรณีนะครับ
มา เด็กน้อยมาวันนี้คือมาจากได้ลาบูบู
ผู้ชื่อได้อยู่ดีนะ
เลขนี้เป็นเลขนำโชค
บางคนว่าเอาคือว่าเราได้เอาไปยังมุกคุณจะเอา มานเพื่อมานมั่นเนาะ
จะรอให้เจ็ดกิโลไปก่อนเพราะกลัวว่า
เช็คอินทุกคนหรือยังครับ
สปอเรามาทุกคนนะครับ sweeper สี่กิโล ถ้าเหลือก็ให้อยู่กับสี่กิโล
ตัวเล็กจะไม่รอ ไม่ห่วงเท่าไหร่ กลัวจะมาคนเดียวนะ
ญาติท่าน ญาติท่านจับฉลาก
ไปเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งจ้านะคะแล้ววันต่อๆไปเราก็จะ ค่ะ อ่า สวยงามมาก อ่าด้านบนจ้า อ่าย่ำเท้าหน่อยจ้าเหนื่อยกันหรือยังขอเสียงหน่อยค่ะ ยังยังยัง
ครูดาวครูดาว
เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าปีนี้นายกก็พัฒนานะคะ เพราะว่าปกติก็จะมาแบบ ไม่มีอะไรมาเลย ตื่นก็มาเลยนะคะ วันนี้ก็มีความบนสันเขื่อนเราก็พยายามที่จะทำให้ สภาพแวดล้อมในการออกกำลังกายเป็นสภาพแวดล้อมที่ดี ทั้งการจัดการถนนหนทาง แล้วก็
เรียนเชิญผู้กดแตร
ขีดเบอร์หมดทุกคนหรือยัง ส่วนธงสีน้ำเงินนั้นจะเป็น สี
ห้าสี่สามสอง
นักวิ่งก้าวท้าใจวิสาขพุทธบูชานุละไพมุก สนามอำเภอเขาวง
มี sweeper อยู่สองคนสามคนนะครับบ้านมันเพิ่งตื่น ในประเทศไทย
ห้ามให้ลูกวิ่งไปแล้ว อีโพลาดอยู่เส้นทางเดิมนะครับ
ไปกินน้ำแล้วก็มา คุณตาบอก คุณกรหยก คุณกรหยกบอกคุณตาพิสูจน์มาซ้อมตั้งแต่ กลุ่มนี้เยอะกว่ากลุ่มที่แล้ว
สนามเขาวงขึ้นเรตติ้งอันดับหนึ่งแล้วนะครับจากวันที่ยี่สิบสองเป็นต้นมานะครับ ตอนนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วว่ามีผู้ร่วมกิจกรรมเยอะสุดนะครับตอนนี้ รอฟังผลพรุ่งนี้ว่า
คล้องป้ายฝ่ายคล้องป้ายมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยอดยอดไรเดอร์ไรเดอร์ยอดสุขภาพแข็งแรง ยอดยอด วิ่ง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 เออ โอ้เจอกันทุกงานครับนักวิ่งสุขภาพ รักสุขภาพ อะไรวะพี่เห็นแล้วป่ะ ไม่ได้ลอย เดินเท้าเดินเท้า
อ่าสี่กิโลเข้าวงสีน้ำเงินนะครับสี่กิโลเข้าวงสีน้ำเงิน เอาวิ่งเข้าท่านวิ่งใหม่นะครับ ถึงจะให้รางวัล
หญิงยี่สิบ
หญิงยี่สิบ อ่าหญิงยี่สิบอ่าเข้าเข้ารับเหรียญพระก่อนนะครับสิบหกเดือนหน้ารับเหรียญพระนะครับ
จับฉลากวางคู่ด้วย
อ้าวคู่มาคู่มา คู่ไหนจะเข้าก่อนรางวัลเหลือเยอะนะครับครู
รางวัลเหลือเยอะเร็ว
เหลือหลายคู่อยู่นะ
สองคู่ จับมือกันด้วยจับมือกิโลด้วยลูก เจ็ดกิโลเข้าพรมแดงลูก อ่า
สิบห้าสิบห้าน่าจะเป็นสิบหกเนาะ นะครับ นาทีนี้ พรมแดงนะครับเกตเข้าพรมแดงเกตไหม
สี่กิโล
มีเกตหรือสี่
ครบชุดนะครับ ตอนนี้คนที่มีเสื้อของพระพุทธรับแล้ว เจ็ด